ในช่วงนี้เองหลากหลายสำนักก็มีการออกมาลดเป้าประมาณการการเติบโตเศรษฐกิจไทยนะครับสำนักล่าสุดที่มีการพูดถึงก็คือ
ค่ะ
SCB EIC นะครับเขาประเมินกันว่า จี ดี พี ของไทยในปีนี้น่าจะปรับลดลงนะครับติดลบเป็นลบ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่น่ากังวลก็คือเรื่องของการจ้างงานนะครับรวมถึงเรื่องของภาวะการว่างงานและการปิดกิจการของผู้ประกอบการธุรกิจนั่นเองครับ ข้อมูลดังกล่าวนะครับได้รับการเปิดเผยจากคุณยันยงไทยเจริญรองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสูงสุด Economic Intelligence Center อี ไอ ซี ธนาคารไทยพาณิชย์ ท่านบอกว่า อี ไอ ซี ได้ลดประมาณการเศรษฐกิจไทยปี หกสาม เป็นลบ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมลบ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติและเม็ดเงินอัดฉีดเข้าระบบน้อยลง ปรับลดประมาณการนักท่องเที่ยวต่างชาติเหลือแค่ หกจุดเจ็ด ล้านคนเท่านั้นนะฮะ และขณะเดียวกันเม็ดเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐภายใต้พรกกู้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาทจะเข้าระบบเศรษฐกิจแค่ ห้าแสนล้านบาทเท่านั้น จากเดิม หกแสนล้านบาทก็ทำให้เกิดปัญหาหน้าผาทางการคลังนะครับ และกระทบต่อการที่ประชาชนบางกลุ่มตอนนี้มีความต้องการช่วยเหลืออย่างมากครับ
ภาพรวมของการประมาณการเศรษฐกิจเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าก็ยังค่อนข้างสอดคล้องกับที่ทาง อี ไอ ซี ได้เคยประเมินไว้นะครับว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะได้ผ่านจุดต่ำสุดในช่วงไตรมาสสองนะโดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายนและพฤษภาคม ซึ่งมีการล็อกดาวน์ที่ค่อนข้างเข้มเข้มข้นนะครับหลังจากนั้นก็มีการผ่อนคลายนะครับแล้วก็เห็นสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยขึ้นมาตามลำดับนะครับอย่างไรก็ดีนะครับเครื่องชี้เร็วที่เราติดตามอยู่เนี่ยล่าสุดสะท้อนว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยในช่วง สอง เดือนล่าสุดจริงๆนะครับในเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วอาจจะต่อเนื่องถึงต้นเดือนกันยาเนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวในลักษณะที่ชะลอลง หรือที่เราเรียกว่า stalling recovery นะครับ
นอกจากนี้นะครับเศรษฐกิจไทยยังมีอุปสรรคจากแผลเป็นทางเศรษฐกิจทั้งการปิดกิจการในภาคธุรกิจ ความเปราะบางในตลาดแรงงานนะครับเห็นได้ชัดจากอัตราการว่างงานที่เพิ่มสูงขึ้น แล้วก็จำนวนชั่วโมงการทำงานรวมที่ลดลง ขณะที่การฟื้นตัวของอุปสงค์ในประเทศทั้งการใช้จ่ายการลงทุนภาคเอกชน จะเป็นไปอย่างช้าๆนะครับโดยคาดการณ์ว่าทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายต่อเนื่องนะครับคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ควบคู่กับมาตรการอื่นๆ เช่นการปรับโครงสร้างหนี้ สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ และการใช้เครื่องมือประกันความเสี่ยงด้านเครดิตครับ
อย่างน้อยก็ยังพอมีสัญญาณดีๆอยู่บ้างนะคะ ว่าเริ่มมีการฟื้นตัวบ้างนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในอัตราที่ชะลอตัวลงก็ตามละค่ะ
ครับ